สื่อมวยกัมพูชาหน้าแหกประชาสัมพันธ์อย่างหนักบอกนามตินักมวยรัสเซียที่เพิ่งน็อกนักมวยเขมรไปจะมาชกในรายการเท้าแน่นอนแต่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ไม่มี ห้าหมื่น ดอลลาร์ไม่ต้องมาคุย ครับก่อนหน้านี้นะครับสื่อมวยของกัมพูชานี่ประชาสัมพันธ์กันอย่างหนักเลยนะครับว่านาบตีนักมวยชาวรัสเซียที่เพิ่งชกในรายการ อาร์ ซี ซี เอาชนะนักมวยกัมพูชาอย่างผลโสพรไปได้ตั้งแต่ยกที่หนึ่งนะครับโดยก่อนหน้านี้พวกเขาโปรโมทกันอย่างหนักเลยครับว่าได้วางตัวเอาไว้แล้วเราส่งนักมวยของเราที่เป็นนักมวยแนวหน้าเพื่อไปทดสอบฝีมือของเขาและล่าสุดเขาเหมาะแล้วที่จะมาชกในรายการทาวทีวีซึ่งเป็นรายการมวยกุนขแมร์ที่ถ่ายทอดทางช่องทีวีของทาวทีวีนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดตัวนาบตีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีของทางรัสเซียว่าแน่นอนว่าเขามีรายการที่อยากจะไปชกมากมายหนึ่งในรายการที่เขาได้กล่าวถึงนะครับก็รวมถึงวันแชมเปี้ยนชิพของไทยเราด้วยนะครับในส่วนบทสัมภาษณ์ของนักชกรัสเซียนั้นแอดเองก็ฟังภาษารัสเซียไม่ออกนะครับแต่ได้ยินคำว่า วัน เอฟ ซี ขึ้นมาหนึ่งคำ
Готовил. Но я знал, что что-то необычное, экстраординарное будет ему заходить. В корпус зашел с разворота. И потом я решил уже проверить в голову. Попал, попал, как говорится. Давно не было у меня этого нокаута, я всегда хотел. Вот снова мы попали. Готовились, да. И то, чтобы, да, мне уже пора биться за рубежом. Пора биться, я так думаю. И думаю, что мой следующий бой вы увидите именно там. One F C, скорее всего. Слушай, да, я думаю, не, я могу еще больше набрать, еще больше набрать форму, потому что э, я как вернулся, прошло два года, в августе будет два года уже. Я буду еще больше расти, набирать, э, но мне уже нужны, мне уже нужен выезд за рубеж. И пришло время выехать туда, подраться там, проверить себя с лучшими, с, ном-, с первыми номерами в мире. Я готов к этому.
คุณผู้ชมท่านใดที่ฟังภาษารัสเซียออกรบกวนช่วยแปลให้แอดในคอมเมนต์ด้วยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับโดยทางผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้ถามนาบตีว่าทางกัมพูชานั้นอยากให้เขาไปชกที่กัมพูชานาบตีก็เลยบอกว่าได้เลยเขาชกที่ไหนก็ได้ขอแค่ได้เงินค่าตัว ห้าหมื่น ดอลลาร์ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน บาทด้วยค่าเงินปัจจุบันนะครับหลังจากนั้นสื่อของกัมพูชานะครับอย่าง World กุนขแมร์ Promotion เขาก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวนี้นะครับโดยบอกว่าพวกเราชาวกุนขแมร์ว่ายังไงคู่ชกของผลโสพรบอกจะไปชกที่กัมพูชาก็ได้ถ้าได้ ห้าหมื่น ดอลลาร์ถ้าไม่กล้าจ่ายก็ไม่บินมาไม่ต้องติดต่อมาจะไม่บินมา พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับแฟนมวยชาวกัมพูชาเองก็ออกมาทั้งตำหนิสื่อของพวกเขาแล้วบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้ที่สื่อกัมพูชาประโคมกันนักหนาว่านาบตีจะมาชกกุนขแมร์นั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับมันก็แปลกดีนะครับที่ตัวเองเหมือนจะไม่มีเงินจ่ายค่าตัวเขาแต่สื่อกัมพูชากลับโพสต์เหมือนว่านักมวยรัสเซียใจเสาะเลยเรียกค่าตัวแพงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้กันบ้างนะครับโดยท่านแรกเป็นชาวกัมพูชานะครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไม่ต้องห่วงหรอกบินมาเลยกัมพูชาของเราถ้าแพ้เอาไป ห้าหมื่น ดอลลาร์ถ้าชนะให้ไปเลยแสนดอลลาร์ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเสียดายจริงๆสำหรับผลการแข่งขันเมื่อเร็วๆนี้พวกเราสนับสนุนโสพรและภูมิใจอย่างมากพวกเขาได้เลือกเอานักชกกุนขแมร์ระดับ เอ ไปแข่งที่รัสเซียเพื่อให้โลกได้รู้จักศิลปะการต่อสู้แต่ปรากฏว่าพวกรัสเซียพวกฝรั่งเนี่ยเก่งกว่าพวกเราคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่กล้าเปก็อย่าไปดูถูกเขาอย่าแสดงออกอย่างไม่มีมารยาทอย่าทำให้ตัวเองไม่ดีในสายตาของคนอื่นเข้าใจไหมครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนได้เผยแพร่คุณธรรมที่ดีของชาวเขมรของเราทำตัวแบบนี้แล้วต่างชาติที่ไหนเขาจะชื่นชมเราพวกคุณต้องการการสนับสนุนใช่หรือไม่ถ้าใช่ผู้เล่นของเราก็เป็นผู้เล่นที่ดีพวกเขาต้องการการสนับสนุนและพวกเขาสมควรจะได้รับมันพวกเราต้องพยายามอย่างมากในตอนนี้อย่าไปว่าเขากลัวและไม่กล้าจะมาถามซิว่าพวกเขากลัวอะไรกลัวนักกีฬากัมพูชาเหรอขนาดผลโสพรยังเหงื่อไม่ทันออกเลยไม่ได้เห็นลูกผีลูกคนเลยด้วยซ้ำพวกเขาเรียกร้องเพราะพวกเขาคิดว่าเขามีคุณค่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นถ้าเราไม่กล้าจ่ายเขาก็ลองต่อรองเขาดูซิว่าเขาจะลดหรือไม่ถ้าเขาไม่มาชกก็แล้วแต่เขาแต่พวกเราไม่ควรใช้ภาษาในการดูถูกเขาแบบนี้หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่แล้วพี่ชายฉันสนับสนุนคุณอีกคอมเมนต์หนึ่งที่มาตอบกลับนะครับเขาบอกว่านักชกกัมพูชาของเราน่ะชกเต็มที่อย่างเก่งสูงสุดก็ได้ไม่เกิน ห้าพัน ดอลลาร์แล้วอย่างนี้นักชกเราก็ได้เงินไม่สมกับคู่แข่งนะสิหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้คนที่ดีและมีชื่อเสียงมาสู้แล้วมันเป็นไปไม่ได้ก็คงจะต้องชกกันเองไปก่อนกับนักมวยที่มีค่าตัวไม่สูงหลังจากนั้นนะครับชาวกัมพูชาที่มาตอบกลับเขาก็ถามนะครับโดยบอกว่าตอนที่โสพรชกในประเทศไทยน่ะเขาได้ค่าตัวเท่าไหร่ฉันอยากรู้จ ริงๆแต่ก็ไม่มีใครมาตอบกลับนะครับคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาเมื่อสักครู่โดยบอกว่าฉันยอมรับเลยว่าคุณเป็นชาวเขมรที่มีคุณภาพมากกว่าแอดมินเพจนี้คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเก็บตังค์ไว้ซื้อข้าวให้ชาวกัมพูชากินดีกว่าอย่าไปใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์เลยถ้าเราเข้มแข็งเขาก็จะมาหาพวกเราที่บ้านเองนั่นแหละเพราะเงินก้อนนี้มันเยอะมากๆเราจ่ายเงินให้กับผู้เล่นคนอื่นๆหรือว่าผู้เล่นท้องถิ่นของเราจะดีกว่านะเงินมากขนาดนี้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะสุดท้ายก็เป็นกีฬาแบบเดิมนั่นแหละพวกเราสามารถมีชื่อเสียงได้โดยจ่ายเงินให้แพงกว่านี้กับผู้เล่นอื่นๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าถึงแม้นักสู้คนนี้จะชกชนะแต่ฉันเห็นแล้วว่ามันเต็มไปด้วยโชคมากกว่าลีลาก็ไม่ได้เก่งเหมือนนักมวยเขมรของเราเลยฉันไม่อยากดูหรอกไม่ต้องมากัมพูชานะเข้าใจไหมคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านักกีฬานั้นล้วนมีขีดจำกัดของตัวเองต่อให้เราเข้มแข็งแค่ไหนก็จะมีคนเข้มแข็งมากกว่าเราอยู่ดีแพ้เพียงครั้งเดียวมันก็เหมือนดวงไม่ดีนั่นแหละดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปแก้มืออะไรหรอกให้นักกีฬาอื่นมาชกกันดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมล่ะพูดแบบนี้ไม่กล้ามาชกกับนักมวยเขมรใช่ไหมกลัวโดนเย็บยี่สิบเข็มละสิระวังจะเจอข้อเท้าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเงินขนาดนี้นะเหรอมันช่วยพัฒนานักกีฬาเขมรของเราให้ดีขึ้นได้ใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่าพวกเราควรประหยัดเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์นี้เพื่อหาผู้เล่นที่ดีและไม่ดีแต่ปากแบบนี้หลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะฮะโดยเขาบอกว่าใช่ เอาของแพงๆมาแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าถึงแม้เขาจะชกกันหรือพวกเราจะต้องทะเลาะกันแต่ไม่ควรจะไปดูถูกคนอื่นพวกเราเองก็ไม่ต่างกันหรอกอยากได้เงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์เหมือนกันแหละแต่ฉันคิดว่าแบ่งจ่ายคนละ หนึ่งพัน ดอลลาร์ให้กับนักมวยของเราจะดีกว่านะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเงิน ห้าพัน เรียวคือค่าตัวของนักมวยกัมพูชาที่เริ่มชกใหม่ๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าราคาแพงระดับนี้อย่าเอามาจะดีกว่านักกีฬารัสเซียน่ะไม่ได้ดังคับโลกนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันให้สองล้านเรียวจะมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาสองล้านเรียวก็ประมาณ หมื่นหกพัน นะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ารู้ไหมตอนที่โสพรไปชกที่รัสเซียน่ะเขาได้ค่าตัวเท่าไหร่ช่วยบอกฉันทีนะขอบคุณหลังจากนั้นแอดมินเขาก็มาตอบกลับนะครับว่าโสพรได้ค่าตัวอยู่ที่ สามพัน ดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่ง แสนห้าพัน บาทนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคุณค่าของพวกเราช่างแตกต่างกับพวกต่างประเทศซะเหลือเกินแม้พวกเราจะเป็นชาติอันดับหนึ่งแต่ก็ไม่มีความนับถือในตัวเองเลยเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเอามาพูดหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าถ้าค่าตัว หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ก็น่าเอามาชกนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าพวกเราควรเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเราโดยไม่ต้องใช้เงินคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามันก็เป็นราคาธรรมดาของตลาดต่างประเทศนะอยากได้คนอื่นมาชกที่นี่ก็ต้องใจกล้าพอพวกนักธุรกิจที่ดูแลผู้เล่นนะเขาก็ต้องเรียกร้องอยู่แล้วถ้าคิดว่าค่าตัวมากเกินไปก็ยกเลิกไปซะอย่าไปพูดเยอะนี่มันคือกีฬาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเอานักชกเขมรของเราไปชกต่างแดนจะดีกว่าเพราะมันได้เงินมากกว่าที่ดึงพวกเขามาชกที่บ้านเราคอมเมนต์ต่อไปนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแล้วผลโสพรล่ะได้ค่าตัวเท่าไหร่หลังจากนั้นแอดมินก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ดอลลาร์นะครับหลังจากนั้นผู้ที่เข้ามาถามเขาก็ตอบกลับแอดมินนะฮะโดยบอกว่ามันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยแข่งขันศิลปะป้องกันตัวของเขมรของเราพวกเราก็คงได้แต่หวังอย่างไรก็ตามเราควรเพิ่มความสามารถให้กับนักมวยของเราเพราะฝรั่งส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็ฝึกแต่มวยไทยหวังว่าอนาคตจะมีนักสู้เขมรดังๆบนเวทีนานาชาติบ้างหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่านักชกของรัสเซียน่ะเคยชกคิกบ็อกซิ่งมาแต่ผลโสพรน่ะไม่เคยชกเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเราไปสู้ด้วยตัวเองพอประเทศอื่นเขาไม่กลับมาชกที่ประเทศเราก็บอกว่าพวกเขาไม่อยากให้เราแก้แค้นพวกเราเป็นคนเต็มใจไปกันเองนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่านี่พวกเขาดูถูกพวกเราใช่ไหมทำไมพวกเขาถึงพูดอะไรแบบนี้มันเป็นปัญหาเรื่องค่าตัวของผู้จัดและถ้าเราอยากพาเขามาแข่งขันในบ้านของเราเรื่องราคามันไม่ควรจะเป็นปัญหาเลยแต่สิ่งที่แอดมินออกมาเขียนเนี่ยมันก็เหมือนการลดคุณค่าของศิลปะการต่อสู้ของเขมรของเราไปแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเก็บเงินค่าตัว ห้าหมื่น ดอลลาร์ไว้ให้นักมวยกัมพูชาของเราจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าอยากได้ของดีก็ต้องกล้าจ่ายสิลองคิดดูสิหรือไม่มีไม่กล้าจ่ายกันแน่สิ่งที่พวกเขาเรียกร้องน่ะมันไม่ใช่เรื่องงี่เง่าหรอกครับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วนนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นการเกี่ยวกับประเด็นที่นักชกรัสเซียอย่างนาบตีนะครับซึ่งเคยเอาชนะนักชกกัมพูชาอย่างผลโสพรด้วยการน็อกไปในยกที่หนึ่งได้ออกให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาพร้อมที่ไปชกที่ไหนก็ได้โดยที่เขาเองก็ได้กล่าวถึงวันแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับส่วนการถามว่าจะไปชกกัมพูชาไหมเขาก็ได้ตอบว่าไปได้ถ้ากล้าจ่ายค่าตัวเขาที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ